พอมาถึงเกาหลีพี่แสงก็ถามเลยค่ะว่าอยากไปเจอแม่เขาไหม จริงๆสีไม่ได้เตรียมตัวเลยค่ะ ก็เลยต้องพึ่งพาสีพึ่งกันนิดนึง เราออกเดินทางจากโซลช่วงประมาณบ่ายสองค่ะ และเราจะไปถึงกิมแฮก็ช่วงประมาณทุ่มกว่าๆนะคะ ทุกทีเวลาที่พี่แสงเดินทางเนี่ยเขาก็จะวิดีโอคอลมาคุยกับเรานะคะ แต่ว่าครั้งนี้เขารู้สึกว่ามันแปลกไปเพราะว่ามีเรามานั่งอยู่ข้างๆแล้วค่ะ ก่อนที่จะไปกิมแฮเนี่ยพี่แสงได้โทรบอกแม่นะคะว่าเดี๋ยวจะมีแขกไปบ้านนะ ช่วยเตรียมกับข้าวไว้ให้ด้วย ซึ่งพี่แสงก็ไม่ได้บอกนะคะว่าจะเป็นแฟนหรือว่าจะเป็นอะไรที่จะไปด้วย บอกแค่ว่ามีแขกจะไปบ้านแค่นั้นเอง พี่แสงก็ไม่ได้บอกนะคะว่าสีจะต้องวางตัวแบบไหนทำตัวยังไงพูดจาแบบไหน สีก็กะว่าจะเป็นตัวของตัวเองเนี่ยค่ะ แต่ก็ได้มีการอ่านนะคะ จากกระทู้จากโพสต์ต่างๆของสะใภ้เกาหลีเวลาที่จะไปเจอพ่อแม่แฟนครั้งแรก สิ่งที่สีมองว่ามันเซนซิทีฟจริงๆเลยนะคะ นั่นก็คือการไม่เปลือยเท้าต่อหน้าผู้ใหญ่ค่ะ พอไปถึงบ้านพี่แสงแล้วนะคะ แม่พี่แสงก็ออกมาต้อนรับค่ะ เขาก็ดูตกใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าแขกที่ว่านี่เป็นผู้หญิงหรอกเหรอ แม่ก็เลิกลักนะคะ พี่แสงก็เลิกลักค่ะ แต่สุดท้ายแม่ก็ต้อนรับสีเป็นอย่างดีเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย สีก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเยอะนะคะ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่ามันเสียมารยาทไหม แล้วก็ทำตัวไม่ค่อยถูกด้วยค่ะ พอกินข้าวเสร็จแม่ก็ให้พี่แสงพาสีไปซื้อไอติมนะคะ แม่บอกว่าไม่ต้องล้างจานเดี๋ยวแม่ล้างเอง สีก็เข้าทางเลยค่ะ ร้านไอติมที่เนี่ยไม่มีพนักงานนะคะ ทุกอย่างบริการตัวเองคิดเงินเองค่ะ พอได้มาเจอพี่แสงแล้วก็แม่เนี่ย เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ธรรมดานะ เป็นคนที่มาจากครอบครัวธรรมดา ใช้ชีวิตธรรมดา แล้วก็อยู่ในฐานะระดับกลาง แม่ก็หัวโบราณด้วยนะคะ ไม่ยอมให้เราสองคนนอนด้วยกันค่ะ เท่าที่สัมผัสได้นะคะ สีก็รู้สึกว่าแม่ก็ค่อนข้างที่จะเอ็นดูเรานะคะ ไม่มีทีท่าว่าจะรังเกียจอะไรเลย พอไปซื้อไอติมกลับมา พี่แสงก็เอามาแช่ตู้ค่ะ ก็งงว่าทำไมไม่ให้เรากินนะ สุดท้ายแม่จะผ่าแตงให้กินค่ะ อันนี้แตงเหมือนแตงไทยอ่ะ เรียกว่าเมลอนละกันนะคะ กลิ่นเหมือนแตงไทย รสชาติคล้ายแตงไทย แต่ว่าจะหวานกว่า หวานมากๆเลย สีก็เป็นงงนะคะ ทำไมแม่พี่แสงผ่าเมลอนให้เรากินกับบักสมกับกีวี โอ้ย มันก็สมตัวย่าย มันมาสิกินน้ำกันได้ ด้วยความที่เราก็อยากให้แม่พี่แสงรักแล้วก็เอ็นดูเรานะคะ สีก็จัดการกินทุกอย่างจนหมดเลยค่ะ หมดจริงๆนะ สมกับพวงสมหวานกับพวงหวานก็กินลงไปตัวลงท้องคือเก่า พอกินเสร็จแม่ก็นำเสนอนะคะ ผู้บ่าวนักร้องวัยรุ่นนะคะ ที่แม่ชื่นชอบ อ้วนแล้วเปิดไปอ้วนตอนเงาเงื้อด้วยความมี skill นักขายในตัวนะคะ สีก็เลยใช้วิธีการนี้ค่ะ อวยนักร้องในดวงใจของแม่นะคะ หล่อจังเลย เสียงดีจังเลย แต่ถามว่าฟังรู้เรื่องไหม ก็ไม่นะคะ ในขณะเดียวกันแม่ก็ชวนกินไอติมนะคะ ซึ่งแม่ก็ขอแบ่งกับสีคนละครึ่งค่ะ แล้วก็แบ่งกันกิน ถึงเวลานอนแล้วนะคะ แม่ก็เตรียมหาที่หลับที่นอนให้สีค่ะ แม่ไม่ให้สีกับพี่แสงเนี่ยนอนด้วยกันนะคะ ให้แยกกันนอนค่ะ ซึ่งพี่แสงจะต้องออกไปนอนข้างนอก และสีจะต้องนอนในห้อง แม่เอาผ้าปูเอาหมอนของพี่แสงออกไปหมดเลยนะคะ ให้สีนอนตัวใหม่ แม่ยังไม่อยากให้นอนด้วยกันนะคะ เพราะว่าเรายังไม่แต่งงานกันค่ะ แต่ในเรื่องของการคบหาไม่ว่าจะเชื้อชาติไหนแม่โอเคหมดเลย ถามลูกชายด้วยนะคะว่าเมื่อคืนสูได้นอนนำกันอยู่บ่ สูได้กันละไปว่าซั่น ตอนตีห้าที่เกาหลีสว่างมากเลยค่ะ สีก็ตื่นขึ้นมาเพราะว่าแสงมันแยงตา ก็กะว่าจะไปดูวิวข้างนอกนะคะ ปรากฏว่าล็อกประตู ล็อกตาทางนอก ออกจั่งใด ให้ออกประตูทางใด อีแม่ ห่าข้อยปวดขี้ปวดเยี่ยวเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด จริงๆประตูตรงนี้มันเป็นประตูตรงระเบียงนะคะ ประตูในห้องเนี่ยมันก็ยังสามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ ก็อืมกลับมานอนต่อก็ได้วะ ไม่ไปก็ได้ <laughs> ไม่ดูก็ได้วิวเนี่ย พอสีกลับมานอนต่อนะคะ ก็ได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก้งอยู่ในครัวนะคะ ก็กำลังคิดวิเคราะห์อยู่ว่าจะออกไปช่วยงานนางไหม คิดไปคิดมานะคะ ก็อืมนอนต่อดีกว่า บ่ต้องซอยดอก เว้าภาษาก็บ่เป็น ลูกชายเขาก็บ่ทันได้ตื่น นอนต่อจ้ะ นอนนอนนอน สีได้นอนในห้องนอนของพี่แสงนะคะ ส่วนพี่แสงนั้นนอนกลางบ้านค่ะ นอนที่พื้นไปเลยจ้ะ เดี๋ยว อี พี ถัดไปตามมานะ